เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในกันต่อ เรามาดูกันที่สไลด์ของคุณครูนะคะว่าวันนี้อวัยวะภายในร่างกายที่ ยังเหลือมีอะไรบ้าง อาทิตย์ที่แล้วมีสมอง มี หัวใจ มี ตับแล้วก็ แล้วก็ปอดไปแล้ว อ่า วันนี้อวัยวะภายในอะไรเอ่ย กระเพาะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารของคนเราจะมีลักษณะเป็นดังภาพนะคะอ่าแต่ว่าในร่างกายของเราไม่ได้มีแค่อันนี้แต่เขาแสดงให้เห็นว่า กระเพาะอาหารจะตั้งอยู่บริเวณนี้ เด็กๆลองจับกระเพาะอาหารของตัวเองดูสิคะว่ามันน่าจะอยู่ บริเวณไหนจากภาพของนักเรียน ตรงไหนคะ อ่า กระเพาะอาหาร ตั้งอยู่ในบริเวณช่องท้อง ช่องท้องของเราก็อยู่ตรงนี้เนี่ย อ่าเป็นถุงกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ มีความเหนียว ยืดตัวออกได้นะคะ เพื่อที่จะรองรับอาหารที่หนูเด็กๆรับประทานเข้าไป อ่าพอหนูรับประทานเข้าไป เอาเวลาเรากินอาหารเราใส่อาหารไว้ที่ไหนก่อน ปากพอเรากินอาหารใส่ในปากปุ๊บเราทำยังไงต่อคะ กลืนเลย กระดูกกระดูกไก่ใหญ่ๆกลืนลงไปเลย <laughs> ต้องทำยังไงก่อน เคี้ยวเคี้ยวยังไงคะเคี้ยวสามคำกลืนเลยหรือเปล่าคะ ต้องเคี้ยวให้ อ่าละเอียดละเอียดพอเคี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงต่อ กลืนอาหารก็จะไหลไปตาม หลอดอาหารเข้าไปสู่ กระเพาะอาหารแล้วกระเพาะอาหารเด็กๆคิดว่า มันกักเก็บได้เยอะไหมคะ ข้าวหมูแดงจานหนึ่งเด็กๆกินไปทีนึงแล้วใช่ไหมคะอ้าววันนี้ทานอะไรเอ่ย ข้าวมันไก่อ่ะกินข้าวมันไก่ไปแล้วหนึ่งถาดขนมหวานมีอะไรคะวันนี้ ทับทิมทานไปอีกพอเสร็จปุ๊บเดินไปซื้อน้ำมาอีกแก้วหนึ่ง พอเสร็จแล้วเดินไปซื้อไอติมอีก เอ้าพอเสร็จแล้วยังไม่อิ่มเดินไปซื้อมะม่วงมาอีกหนึ่งถุงเป็นไงกระเพาะของเรา เก็บได้เยอะไหมคะ ได้เยอะอ่าเพราะว่ากระเพาะอาหารเนี่ยเวลาไม่มีอาหารมันก็จะมีขนาด เล็กแต่พอมีอาหารเข้าไปเข้าไปเข้าไปมันจะขยายใหญ่ได้นะคะอ่าหน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือ อ่าบอกแล้วไม่เชื่อหน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือ อะไรเอ่ยนี่ไง ลักษณะของกระเพาะอาหาร หน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือเก็บอาหารและ ย่อยอาหารอ้าวเด็กๆบันทึกหน้านี้ลงไป เขียนว่ากระเพาะอาหาร แล้วบอกไปว่าหน้าที่ของกระเพาะอาหารคือ อ่าเดี๋ยวครูกลับไปหน้าเมื่อกี้ให้เด็กๆเขียนคำว่ากระเพาะอาหารก่อน อ่ากระเพาะอาหารเขียนอย่างนี้ค่ะ วันนี้ วันนี้ไม่มีใบกิจกรรมแต่จะให้เด็กๆได้ทำในสมุดเด็กๆต้องเขียนให้เรียบร้อย อ้าวพอเขียนกระเพาะอาหารเสร็จปุ๊บเด็กๆลองวาดรูปกระเพาะอาหารไปข้างๆ <laughs> อาวาดเป็นอยู่แล้วค่ะ อาลงมือเขียนกระเพาะอาหาร เขียนหรือยังเอ่ย อ้าวในเขียนเฉพาะ นักเรียนเขียนเฉพาะตัวสีน้ำเงินตรงนี้ไปกลางหน้ากระดาษก่อนอ่ากระเพาะอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเขียน หน้าที่ของกระเพาะอาหารกันตรงนี้ อ่าเขียนหมดเลยค่ะ กระเพาะอาหารทำหน้าที่ ทำหน้าที่เก็บอาหาร และย่อยอาหาร
ครูครับต้องเว้นบรรทัดแบบนี้ ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะเขียนไปเลยค่ะ พอหนูเขียนหน้าที่เสร็จ หนูก็วาดรูปกระเพาะอาหารไปด้วยเราจะได้รู้ว่า รูปร่างของกระเพาะอาหารของคนเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ วีรยาค่ะเร็วค่ะ อ้าววันนี้คุณครูให้ส่งสมุดด้วยนะคะคุณครูจะให้คะแนน อ้าวเขียนไปค่ะหน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือเก็บอาหารพออาหาร ไหลมาตามหลอดอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคี้ยวเสร็จแล้วเรากลืนลงมามันก็จะมาอยู่ในกระเพาะอาหารของเรา กระเพาะของเราก็จะทำหน้าที่เก็บอาหารไว้แล้วค่อยๆย่อยอาหารให้มีความละเอียดซึ่ง เพื่อที่ร่างกายจะได้นำสารอาหารที่ได้จากการย่อยในกระเพาะอาหารแล้วเนี่ยไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายได้ อ้าวให้จด นิด
เสียงลิงขอ
ค่ะ
ฮัลโหล โอ้โอนี่เสียงไก่ครับ
ว้าเสียงวัวก็มีด้วยครับ แกะขอสวัสดีด้วยคนน่ะ นี่ไงทักทายแบบหมู นี่คือสวัสดีแบบนกน่ะ
เสียงนี้ก็คือเป็ดครับ ใช่เลยนี่เสียงแม่ไก่
อ่าบันทึกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ อ่าปิยวัฒน์ บันทึกให้ไวๆนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันว่า เราจะดูแลรักษากระเพาะอาหารของเรายังไงให้มีการทำงานได้ปกตินะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูการดูแลรักษา กระเพาะอาหาร อ่าเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมเอ่ย ภาพอะไรคะ มะม่วงมะม่วงสีนี้ต้องเป็นมะม่วงอะไรแน่ๆอ่ามะม่วงดองการดูแลรักษากระเพาะอาหารก็คือหนึ่ง ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดและของหมักดองอันนี้เด็กๆไม่ต้องบันทึกนะคะเด็กๆตั้งใจฟังครูก็พอ อ่าเพราะว่าพวกอาหารรสจัดเช่นเผ็ดจัดเค็มจัด เปรี้ยวจัดอาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ เด็กๆเคย หลังจากทานอาหารเสร็จ เคยปวดท้องไหมคะ อ่าบางที อาการปวดท้องเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่เด็กๆเนี่ยทานอาหารที่ ไม่มีประโยชน์อย่างเช่นน้ำอัดลม พวกขนมขบเคี้ยวที่มีผงชูรสเยอะ พวกลูกชิ้นทอดของทอด อาหารเหล่านี้เนี่ยจะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยทำงานหนักแล้วก็อาจจะ ทำงานได้ไม่ปกตินะคะเอามาดูข้อต่อไป อันนี้มีเด็กๆหรือเปล่า อันนี้เขาทำอะไรคะ ทานข้าวแล้วเด็กชายคนนี้กำลังทำอะไรกับข้าวอยู่ <laughs> ตักข้าวแล้วในปากทำอะไรคะ เออเคี้ยวอาหาร เวลาเรารับประทานอาหารเราทานเวลาไหนบ้าง เช้า เที่ยงแล้วก็ เย็นเอามาดูกัน ค่ำมีสี่มื้อเหรอคะสามมื้อค่ะสามมื้อ ข้อสองก็คือรับประทานอาหารให้เป็นเวลา และเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะ ข้อสองรับประทานอาหารให้เป็นเวลาก็คือมีเวลาเช้า กลางวันและก็มื้อเย็นสามเวลาลองสังเกตดูถ้าเราทานอาหารไม่เป็นเวลาจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะปวดท้องแล้วเกิดเป็นโรคอะไรคะ เออโรคกระเพาะอาหาร อ่ามาดูข้อต่อไป ยังนะคะยังไม่หยุดเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูทรงสมรขึ้นมารับตัวกลับไปนะคะ ข้อสาม ข้อสามทำเขาทำอะไรคะเนี่ย กินอาหารเรียบร้อยไหมคะ แล้วกินอะไรเยอะไหม กินเยอะไหมคะ เยอะมาก แล้วตัวเขาเนี่ยก็ผอมแต่เขากินเยอะ แต่คนนี้เป็นยังไงคะ กินน้อยไม่ยอมกิน เห็นอาหารแล้วเป็นไง ไม่อยากกิน อ่า อย่างเงี้ยสองคนเนี้ย พอพฤติกรรมการทานอาหารเป็นอย่างเงี้ย ดีส่งผลดีต่อกระเพาะอาหารไหมคะ อ่า อย่างเช่น ถ้าเราทานอาหารเยอะๆจะเกิดอะไรขึ้น ทานอาหารเยอะเราจะเกิดอะไรขึ้น อ่าปวดท้องอึดอัดท้อง เวลาอยู่เฉยๆก็รู้สึกอึดอัด แต่ถ้าไม่ทานอาหารก็จะเกิดอาการอะไรขึ้น ปวดท้องอีกแล้ว ปวดท้องเนื่องว่าเนื่องจากว่าพอกระเพาะต้องการอาหารมันก็จะมีน้ำย่อยออกมา พอไม่มีอาหารเข้ามา น้ำย่อยก็จะกัดกระเพาะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เจ็บท้องหรือว่าปวดท้องได้ ข้อสองก็คือ ขอโทษค่ะ ข้อสามก็คือ ไม่รับประทานอาหารที่มากหรือน้อยเกินไปนั่นเอง อ้าวมาดูอวัยวะต่อมาอะไรเอ่ย ลองทายซิ อ่ะ